สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาบนล่างล่างเนาะบนล่างกันต่อ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม ทับเก้าทับหกเจ็ดใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว เพิ่งจะยี่สิบสามอีกสิบห้าเนาะ <laughs> หนึ่งตุลาเลยเนี่ยเนาะ เราจะย้อนดูคือสองสามสามแปดหกเจ็ด สองสาม สามแปด หกหก สองสามสามแปดหกหก เราจะใช้พัน บวกหน่วย พัน บวกร้อย บวกหกคงที่ ก็คือสามบวกหก สามบวกแปดบวกหก สามบวกหกได้เก้า ศูนย์ สามบวกหกได้เก้าบวกแปดได้เจ็ดแปด จับคู่กันก็คือเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เลขออกไปที่ เก้าแปดล่างเก้าแปด เก้าแปด เสียดายมันออก ไปออกบนจ้อยงวดที่แล้วแต่ก็มีคนได้อยู่หรอก <laughs> เพราะว่ามันบนกันล่างอยู่เนาะ ล่างกันบนอยู่หนึ่งแปด เก้าแปด หกห้า เหมือนเดิม เก้าบวกห้า เก้าบวกแปดบวกหก เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สูตรนี้ สูตรนี้มันเป็นบนเป็นล่างสลับกันเนาะ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สามสี่ จับคู่ก็คือสี่สาม สี่สี่ ห้าสาม ห้าสี่ แต่มันไปเป็นบนดิ บนก็ถูกอยู่ เพราะว่า ถ้าเรา ถ้าคนที่ซื้อ คนที่ซื้อ หวยถนัดแล้วจะรู้ ว่าตัวเดียว ไม่ต้องกลับด้วย เอาไปเป็นบนด้วย ถึงกลับเราก็ ล่างนี้เราต้องกันตัวละ ไว้ ตัวตรงมันเราร้อยอยู่แล้วเนาะ ตัวตรงเป็นร้อยอยู่แล้ว ตัวกลับเราก็เอานิดนึง พอกันทุนนะนะ กันทุนไว้ เลขเดียวก็คือห้าศูนย์ แปดหก สี่สี่ บนล่าง บนล่างเลยจะบนกันล่าง ล่างกันบนไว้ เหมือนเดิมเราจะใช้หลักพันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง บวกหกคงที่ แปดบวกสี่ แปดบวกหกบวกหก แปดบวกสองเป็น แปดบวกสี่เป็น สองสาม หกบวกหกเป็นสิบสอง บวกแปดเป็นสิบ จะศูนย์มา ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่หางตรงๆ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน สูตรนี้มันเป็นบนล่างนี่ คิดว่ามันเป็นบน เออ สลับดู ดูย้อนหลังแล้วมันเป็นบนเป็นล่าง ออกแปดเก้าออกสี่เจ็ดออก แปดหกไปยังนะ ออกแปดสามออกสามแปด กันกันไว้นะสี่ตัวนี้กันไว้เนาะ กัน สองเก้า สามเก้า ถ้าใครชอบก็กันไว้ถ้าไม่ชอบก็คือผ่านไป ศูนย์สอง จัดหมดนี่แหละ สี่ตัวจัดหมดเน้นเน้น ศูนย์สองนะคะ เน้นศูนย์สองไว้ตัวเดียว ตัวนี้ซื้อกันทุนไว้เนาะ ถ้าเราซื้อหวยเราก็รู้แล้วว่ามันกันทุนได้ <laughs> เต็ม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 กันทุนไว้เออได้ทุนนี่นะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ สองเก้าสามเก้ากันไว้ชอบเก้าอยู่ แต่วิ่งสองเลยวิ่งสอง วิ่งสองบนล่างไปเลย ไม่ได้เอาสองทำหลักร้อยเนาะ เราไม่ได้เอาสองทำหลักร้อย สองสามไม่ได้เอาไปทำหลักร้อยนะ สองสามหก สองสามสี่ <laughs> หกเรียงกันนี่ก็น่าดูเลยเนาะ กันกันกันบนดิ สองสามสี่ สองหนึ่งสี่ กันไว้สามตัว วิ่งสองชอบสอง ให้มันติดสองนะคะ สอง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  ตัวกันคือสามศูนย์ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ แต่ชอบสองศูนย์มากสอง สองศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่งสองเก้า สองศูนย์สองหนึ่งสองเก้าคือตัวกัน ชอบก็จัดขัดกะผ่าน แคปหน้าจอไว้ดู ว่าหลักร้อยจะมาห้าหกหรือว่าห้าหกห้าหกมันไม่มา มันจะต้องมาสองสามหรือศูนย์สองซื้อศูนย์หนึ่งนี่แหละ ถ้าหนึ่งสองสามอีก จับตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ล่างกันบนด้วยงวดที่แล้วมันไปเป็นบนสี่สี่แต่ก็ได้ เพราะว่าตอนแรกมันเป็น ว่ามันเป็นบน แต่มาดูสูตรมันเป็นสูตรล่างก็เลยเอาเป็นล่าง แต่มันมาเข้าบนจอย ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า